สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ ประดิษฐ์นะคะ ด้วยบอร์ด Arduino นะคะ นักเรียนนะคะเดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์ ถังขยะอัตโนมัติ ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมเรามารู้จักอุปกรณ์ตัวบอร์ดก่อนนะคะ อันนี้ก็คือบอร์ด Arduino นะคะ ก็จะมี สายเสียบ USB นะคะ ที่เราจะต่อเข้ากับ โน้ตบุ๊กหรือว่า PC ของเรานะคะ เวลาเราเขียนโปรแกรมแล้วก็จะ ให้โปรแกรมทำงานนะคะช่อง คล้ายๆกับ ช่องเสียบปรินเตอร์นะคะ แล้วก็ข้างในบอร์ดก็จะประกอบไปด้วย ตัวต่างๆสาย ground นะคะ VIN นะคะ 5 โวลต์ แล้วแต่เราจะเอาสายไฟเข้าไปเสียบตามนั้น อุปกรณ์ที่ 2 ก็คือ อันนี้นะคะ Ultrasonic Sensor นะคะ ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีสายเสียบตรงนี้ ก็จะมี ช่องเสียบ VCC นะคะ Trig Echo แล้วก็ GND Ground นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสายไฟมาเสียบตรงนี้เพื่อต่อเข้าบอร์ด อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ Servo นะคะ Servo Micro Servo อันนี้ก็คือจะมีก้านเสียบตรงนี้ เราสามารถมันจะมีเปลี่ยนใบพัด มีหลายใบพัดนะคะ สามารถเปลี่ยนใบพัดได้จะให้มันหมุนหรืออะไร ทีนี้เราจะทำเป็นก้านยกถังขยะให้ฝาเปิด นะคะมันมีหลายแบบ แล้วแต่เราเลือกนะคะ มีก้านยาวก้านใหญ่ นี่เราเลือกอันนี้นะคะ อันเล็ก นะคะ อันดับต่อไปก็จะแนะนำนะคะ สายไฟสำหรับต่อ micro servo เข้ากับบอร์ด Arduino นะคะ ทีนี้ micro servo ก็เหมาะกับสายไฟประเภท นักเรียนจะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นเต้าเสียบนะคะ ก็เราจะต้องเอาปลั๊กปลายแหลมทั้งสองด้านเสียบที่ micro servo แล้วก็เสียบเข้าไปที่ Arduino นะคะ ก็อันนี้ปลั๊กประเภทนี้เขาเรียกว่าปลั๊กผู้ผู้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวครูจะ แนะนำขั้นตอนการเสียบ สายไฟนะคะ เข้าต่อ Arduino บอร์ด Arduino นะคะ อันแรกเลยใน micro servo หนูก็จะเห็นเป็นสายสีน้ำตาล แดง ส้มนะคะ ค่ะ สายแรกเลยก็คือสายสีน้ำตาลนะคะ เราก็เอาสายไฟ ผู้ผู้สีดำมาเสียบที่ปลาย ปลั๊กของ servo นะคะ เส้นสีน้ำตาลเสียบเข้าในบอร์ด Arduino นะคะ สาย ground GND อันนี้นะคะ เสียบเข้าสายแรกนะคะ สายที่ 2 ก็จะเป็น สาย สีแดงนะคะ เราก็เอาสายไฟ ผู้นะคะ ที่มีปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ เสียบที่ เต้าเสียบ2 servo สายไฟตรงช่องเสียบตรงนี้นะคะ สีแดง อันนี้เราจะไปเสียบที่ไหนในบอร์ด Arduino นะคะ ก็คือเป็นช่อง VIN เห็นไหมหนูเห็นไหม จะมีสองฝั่งนะลูก ฝั่งนี้จะเป็นช่องหมายเลข 1 2 3 4 นะคะ ช่องอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น 5 โวลต์ ground มี 2 อัน VIN เราเดี๋ยวครูจะซูมให้เห็นนิดนึงอันนี้ เราก็เอาสายสีแดงเข้าไปเสียบได้เลย ค่ะช่องเสียบปลายแหลมเสียบเข้าไปเลย นะคะ สายสุดท้ายของ servo นะคะ สายสีส้มเราจะเสียบที่ช่อง pin 5 ก็คือเอา สายไฟผู้ที่มีปลายแหลมทั้งสองด้าน มาเสียบ ช่องสีส้มที่ servo นี้ นะคะ ก็ไปที่ช่อง pin 5 เดี๋ยวเราจะเขียนโค้ดไปที่ช่อง pin ที่ 5 ด้วย PictoBlox ดูช่องดีๆ ก็จะมีสังเกตในบอร์ด Arduino มี 1 2 3 4 5 เราก็เสียบเข้าไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากเลยง่ายมาก นะคะ เดี๋ยวเราทำบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะได้เอง นี่คือการเสียบเข้าไปใน ช่อง บอร์ด Arduino กับ Micro Servo นะคะ อุปกรณ์อันที่ 2 เราจะเสียบ Ultrasonic Sensor นะคะ ก็คือเป็นตัว รับสัมผัส ให้ฝาถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติ มาดู Ultrasonic Sensor มันจะมีปลายแหลมสำหรับเอาไว้ช่องเสียบ เพราะฉะนั้น สายไฟที่เราจะใช้ก็จะเป็นประเภทผู้ปลายแหลมเพื่อจะเสียบในบอร์ด Arduino แล้วก็ เต้าเมียนะคะ ผู้เมียนะคะ เสียบที่ช่อง ที่อุปกรณ์ Ultrasonic นะคะเซนเซอร์อันนี้ทีนี้มาดูว่าเราจะเสียบอะไรบ้าง ช่องแรกนะคะ ก็จะเป็นช่อง VCC นักเรียนเห็นไหมคะ ช่องแรก เราจะเสียบ ช่อง VCC ไปที่ 5 โวลต์นักเรียนเลือกมาอันหนึ่งอันไหนก็ได้ ก็เอาเป็นสีแดงแล้วกัน ถือว่าเป็นไฟใจไฟ ช่อง 5 โวลต์นะคะ ที่บอร์ด Arduino VCC เสียบเข้าไปเลยนะคะ ที่ช่อง บอร์ด Arduino 5 โวลต์เราไปดูซิว่ามีช่องเสียบตรงไหนเหลืออีกบ้าง ก็จะมี ด้านบนกับด้านล่างหนูเสียบได้หมดได้เลย ที่มันเป็น 5 โวลต์ เดี๋ยวครูขอเสียบ ตรงนี้ละกัน ต่อจาก ground เนาะ ก็เป็น 5 โวลต์ ต่อไป อันที่ 2 คืออะไร Trig นะคะ Trig ก็จะเป็นเราจะตอบใน pin 2ก่อนที่จะไป trig ครูขออนุญาต สอนใส่ช่อง ground ก่อนช่องฝั่งนี้ของบอร์ดก่อน จะได้ ไม่งงนะคะ ด้านซ้ายของบอร์ด ช่อง ground นี้เขาเรียกว่าสายดินนั่นแหละ เหมือนที่ตู้เย็นทีวีของเราที่มีไฟเยอะๆ หรือเครื่อง ทำน้ำอุ่นจำเป็นจะต้องมี สายดินนะคะ G สีดำ ในนี้ว่าเป็นสายดินให้เป็นสีดำแล้วกันช่อง ground ในบอร์ด Arduino ก็จะเหลืออีกช่องหนึ่ง นะคะ ก่อน 5 โวลต์ใช่ไหมคะ ช่องนี้ เราเสียบได้เลย เสียบเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวไฟช็อตเพราะเรายังไม่ได้เสียบ เรายังไม่ได้ต่อไฟเข้าไป ก็ระวังอุปกรณ์นิดหนึ่งมันก็จะหัก นะคะ ให้แม่นนิดนึง ต่อไป อันต่อไปก็จะเป็น Trig กับ Echo อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เฉพาะของ Ultrasonic Sensor นะคะ ก็ใส่ไฟสีอะไรก็ได้ แล้วแต่เราเลย ที่เหลืออันนี้ครูมีสีเหลืองอันนึง แล้วก็ สีเขียว ครูเป็น สีเขียวก่อนละกัน สีเขียวให้ไปที่ Trig นะคะ สีเหลืองไปที่ Echo เราเสียบไปเลยทีเดียว เดี๋ยวเราค่อย จำให้ได้ว่า ช่องนี้เราจะไปเสียบที่พินไหน Trig นะคะ ครูจะเสียบไปที่ พินด้านขวามือของบอร์ด Arduino ตรงนี้ Micro Servo ใช้ pin 5ไปแล้วใช่ไหมลูก นี่เหลืออะไรบ้าง ได้หมดแล้วแต่เรากำหนด pin 2แล้วกัน ตรงนี้จะได้อยู่กลุ่มเดียวกัน ต่อไป Echo ก็จะเป็น pin 3แล้วกัน ค่ะต่อไปเลย สายสีเหลือง โคสีเหลือง ต่อไปที่ pin 3โอเคไหมเช็คอีกทีหนึ่ง ถูกเนาะ pin 2 2มาก่อนแล้วก็3โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเขียนโค้ด ทีนี้ก่อนที่ไปเขียนโค้ดเราก็จะเอาสาย USB เนี่ยไปเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์เครื่องที่นักเรียนเขียนโปรแกรมได้เลยค่ะ ค่ะ นะคะ โปรแกรมทำถังขยะอัตโนมัตินะคะ เข้ามาที่โปรแกรม PictoBlox นะคะ คล้ายๆกับโปรแกรม Scratch ที่เราเรียนกันนะคะ ตรงที่เราจะต้องเพิ่มบอร์ดลงไป ไปเพิ่มบอร์ดเราต้องเช็ค USB ของบอร์ด Arduino เมื่อกี้ที่เราวงจรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราได้เสียบเข้ากับโน้ตเลือกเมนูบอร์ด Arduino นะคะ อุปกรณ์ของเราตอนนี้อยู่ที่ COM4 นะคะ Connect Serial Port เราต่อเรียบร้อยแล้วนะคะสายอันนี้ก็จะเชื่อมโชว์การเชื่อมต่อ ด้านขวามือก็จะมี Arduino ขึ้นมานะคะเราจะอัปโหลดโปรแกรมเข้ากับอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ต่อ USB อันนี้ก็คล้ายๆเขียนภาษา C เขียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขียนคำสั่งพวกนี้ที่เมนูอัพเราก็จะเป็นขึ้นมาว่า when Arduino Uno starts up เราก็เริ่มต้นด้วยอันนี้ค่ะสั่งให้อุปกรณ์ทำงานด้วยโค้ดบล็อกคำสั่งของ PictoBlox นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเราต่ออุปกรณ์อะไรไปบ้าง ก็จะมี ultrasonic sensor ใช่ไหมคะนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขเมื่อเอามือไปสัมผัสที่ ultrasonic sensor ที่เราเขียนต่อวงจรไปที่ trig 2 echo 3 ใช่ไหมคะ กี่ครั้งน้อยกว่า 20 ครั้งหรือมากกว่าแล้วแต่เราจะมีเงื่อนไข นี้ในเงื่อนไขแล้วก็สั่งให้เซอร์โวทำงานหมุนก้านโยก ก็จะไปที่คำสั่ง control นะคะ control มี 2 อุปกรณ์ มันจะต้องมีเงื่อนไขก็คือ then else อุปกรณ์ ก่อนที่จะไปที่ get ultrasonic นะคะเซนเซอร์ตรงนี้ใช่ไหมคะ แจ้งว่า เออนะคะเราเอามือเข้าไปสัมผัสกี่ครั้งก็จะมี เงื่อนไข ในช่อง if then ไว้ เราจะ ดีอ่ะใส่เลทเป็น 20 ละ บล็อกคำสั่งเซนเซอร์นี้เราก็ใส่ได้ละ เซนเซอร์ก็จะมี read digital sensor ลองเลื่อนดูก่อนนั้นแทม อุณหภูมินะคะ read analog อันนี้เราจะใช้ ultrasonic sensor คือตรงนี้เราก็ใส่ไปในช่องด้านหน้าของ เลย อันนี้ สองเหมือนที่เราไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องเปลี่ยน ตำแหน่งเลยนะคะ พิน3นะคะ ให้เมื่อ ภาพนะคะ หมุนไปเดี๋ยวเราจะเพิ่ง ไปอันนี้เดี๋ยวเรา ต้องใส่ เราทำที่หลัง ไป ค่ะ โซ มาดูที่มันมีอันนี้ นี่ค่ะ เป็นวงกลมสีเหลืองนะคะ มาดูซิว่า servo อันนี้ เซนเซอร์เราเอามือไปสัมผัสเซนเซอร์ก็ให้ servo ทำงาน เดี๋ยวก่อนนะคะของเราเป็นช่องสัญญาณป่ะ เอา ช่องสัญญาณ โอ หมุน โอ channel angle ช่องสัญญาณ ก็ใส่ไป โซของเราเบอร์5ให้มันหมุนกี่ครั้งล่ะ 180แล้วกัน เลยหรือไม่ อาจจะหน่วงเวลาไว้นิดนึง นะคะหน่วงเวลาไว้นิดนึง นะคะ เลย เนี่ย เดี๋ยวเราก็ โวช่องที่ 5 ใช่ไหมคะ servo อันนี้เราจะอาจจะหมุน100องศา ทั้งหมดนี้ เราจะให้มันทำซ้ำเรา forever เราไม่งั้นมันจะทำแค่ครั้งเดียวนะคะ โค้ดนะคะถังขยะ มากเลย ถ้าเราทำการเขียนบล็อกคำสั่งเรียบร้อยแล้ว เราเชื่อมต่อ connect กับบอร์ด Arduino เรียบร้อยแล้ว คำว่า upload code ทีนี้เราจะอัปโหลดโค้ดเข้ามาในบอร์ด Arduino ก็ อัปโหลดโค้ดได้เลยค่ะ รอสักพักหนึ่งมันก็จะ branding อยู่ค่ะ building อยู่ upload progress มันจะขึ้นมาว่า upload success นี้ มาทดสอบกับอุปกรณ์ของเราได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเขียนโค้ดโปรแกรม รันใน Pictobox เรียบร้อยแล้ว อัปโหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทดสอบ นะคะ โดยการที่ เราเอามือเข้าไปใกล้ อัลตราโซนิกนะคะ ก็จะเห็นว่า micro servo ของเรา โอ้โห นะคะ เลื่อนตามที่เรา วัตถุที่เรานั่น ก็ ถือว่าประสบสำเร็จแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอา อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อันนี้บอร์ดนี้เอาไปติดตั้งใน ถังขยะ โมเดลถังขยะที่เราจำลองไว้